เดินไปก่อนเลย เดินไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เอามุมนี้ก่อน เดินไปก่อนเลย
เฮ้ยไปไหนกันวะ
ลุยเลย สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่บรมราชชนนีนะครับ ขาเข้านะครับผมอยู่ช่วง ปั๊มปตท.พอดีขับมา เจอจุดตรวจนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นของพื้นที่หรือว่าของจราจรกลางเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใครมีคำถามอะไรถามได้นะครับ อยากฝากถามอะไรเจ้าหน้าที่ฝากถามได้นะครับ สวัสดีทั้ง12ท่านนะฮะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม จุดตรวจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันว่า เป็นไปตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดไว้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราลงด่านไหนเนี่ยก็แล้วแต่นะฮะ ตำรวจก็จะไม่ค่อยทำตามระเบียบของทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการตั้งจุดตรวจแล้วก็จุดสกัดนะครับผม เขามีระเบียบให้ทำอยู่ในการตั้งนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอแบบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไม่ค่อยทำตาม ระเบียบสักเท่าไหร่นักซึ่ง มันก็เราเป็นผู้เสียภาษีเราอยากให้ตำรวจทำถูกต้องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ไปเลยครับลุยกันเลย มีคำถามอะไรอยากฝากถามพิมพ์มาได้เลยนะฮะ ไปดูกัน สวัสดีทั้ง 21 ท่านนะครับ เราก็เดินอยู่บนฟุตบาทนะเราจะไม่ไปรบกวนเจ้าหน้าที่เขานะฮะ เราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับ เดี๋ยวเราแอบตรงนี้ก่อน ดูจากสายตานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่หลายท่านพอสมควรนะน่าจะประมาณสัก หลักสิบนะฮะ1 2 3 4 5 6เท่าที่เห็นคร่าวๆตอนนี้6 คนอยู่นะ เรายังไปไม่สุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเท่านี้ก่อน นะ น่าจะเป็นของ จราจรนะ น่าจะเป็นของทางพื้นที่นะ น่าจะเป็นของ อะไรอ่ะตำรวจทางอะไรอ่ะ ลุยเลยแล้วกัน ตา เป็น ด่านอะไรวะ ให้ดูการทำงานไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถาม ตอนนี้ยังไม่เห็นป้ายอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ยังไม่เห็น นะป้ายน่าจะอยู่ฝั่งด้านหน้า ครับเดี๋ยวลองต้องเดินเข้าไปดูนะครับสวัสดีทั้ง24ท่าน พี่ไปไหน
ที่ไหน
เอาแล้วเหรอพี่นายเอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวชายชุดดำ
ชายชุดดำไหน
ชายชุดดำไม่เห็นแล้วได้ขี่แบบนี้แกชายชุดดำ
เอาไม่ชายชุดดำด้วยเหรอไม่เห็นพี่ไม่เห็น ไปมาไปดูกัน เอาไปดูพี่วินัยเราเข้าไปแล้วเหรอ
ไอ้16 กค 2567หมดอายุยัง
16 กค กรกฎาคมหมดไปแล้วดิ
หมดแล้วนี่ใช่ไหม
หมดไปเมื่อวานนี่
มกรา
มกราหรือกรกฎา
มกราคม
มกราคมหมดไปแล้ว67ใช่ป่ะ67หมดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อพี่วินัยไปแล้ว นี่ฮะให้ดูการทำงานเนาะ ลักษณะรถ รถก็ เดี๋ยวนะ รถก็ยังไม่คึกคักไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะ ก็มีแสงไฟโอเคครับมีไฟมีอะไรค่อนข้างดีนะเบื้องต้นนะครับผมเห็นเบื้องต้นนะ มีแสงไฟอะไรมันก็จะไม่มืดเท่าไหร่นะครับ ไม่มืดเท่าไหร่ นะ เบื้องต้น นะฮะ มีการตั้งอะไรอ่ะ น่าจะมีเป่าแอลกอฮอล์ด้วย เพราะว่าเห็นมีประชาชนนั่งอยู่ตรงโต๊ะนะครับนะฮะ เห็นประชาชนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ฮะก็จะมีโต๊ะ ก็จะเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะปรับเป่าอ่ะเหมือนโต๊ะเทสอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนะครับฮะ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยอ่ะมัน ทำอะไรพี่
โดนเลย
โดนอะไรครับ
เนี่ยรถผมคันแดงๆ
เขาจับข้อหาเลย
เป่า
เป่าแอลกอฮอล์เหรอแล้วขึ้นไหมครับพี่ ขึ้นเยอะไหมเอาบอก
อะไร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 
อะไรคุณยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
อะไรครับ อะไรครับ
แล้วคุณยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
ใจเย็นครับพี่ตั้งกล้องพี่ถ่ายพี่เข้าไป
ผมคุยกับคุณเหรอ
พี่ถ่ายไปครับ
ผมคุยกับเขา
ถ่ายเรื่องอะไรครับ
ผมยุ่งกับคุณเหรอ
คุณทำเรื่องอะไร
คุณคุยทำงานคุณดิผมคุยกับเขาผมคุยกับเขาแล้วคุณยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
เอาคุณคุยอะไรเอาน้ำมันนี่ครับมานี่มา นี่มา
ผมคุยกับเขาคุณยุ่งอะไรกับผมอ่ะ เอ้ยมาแนวนี้อย่าขอร้องอย่านะครับ มาแนวนี้อย่ามาขอร้องนะ อย่ามานี่กับผมนะครับ ผมไม่ได้มาหาเรื่องคุณนะผมมาคุยกับเขา นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูชื่อผู้ควบคุมกัน เดี๋ยวไปดูชื่อผู้ควบคุมกัน
เขาตั้งมา2 ชั่วโมงกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งเลยทำเลย นะ มานะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้ามาพูดจาผมแบบนี้นะ พูดจาไม่ดีผมไม่ต้องสืบนะครับ
มันหยุดไม่ได้
นะฮะ ผมไม่กลัวคุณหรอกนะครับ ผมมาทำตามหน้าที่ของผม นะฮะ นี่ครับคู่ขนานลอยฟ้าเป็นสน.คู่ขนานลอยฟ้า นะครับ
มันไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวไปดูชื่อผู้ควบคุมกัน นี่ครับ ผู้ควบคุมนี้พันตำรวจโท สุภฤทธิ์ยมตะโกนะครับ นะฮะเป็นผู้ควบคุมนะครับ เบอร์โทร ผู้บังคับการ โอ้นี่ฮะทำป้ายแบบซ้อนมากเลยนะฮะ064-191-9496นะครับ นะฮะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ มาขึ้นมารถผมมาถ่ายดีๆผมมาคุยกับเขาผมไม่ได้มาหาเรื่องนะครับ พี่ผู้ควบคุมอยู่ไหมครับพี่ ผู้ควบคุมสุภฤทธิ์ยมตะโกถูกต้องครับพี่ช่วยอบรมเขาหน่อยนะฮะ คนนี้ครับอบรมเขาหน่อย
ทำไมครับ
มาพูดจาไม่ดีกับผมอ่ะ
โอเคได้
นะครับ ผมมาถ่ายดีๆผมไม่ได้มารบกวนอะไรพวกคุณพูดผมทำงานก็ทำงานไปผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับโอเค
เนี่ยพี่อบรมให้ผมต่อหน้าผมหน่อยได้ไหมน่ะ พูดกับผมพูดเป็นดีๆดิผมไม่ได้มาทำอะไรสักหน่อยนึง
ได้ครับได้ครับขอโทษนะครับขอโทษครับขออย่าเสียงดังไปนะครับ
แกเป็นคนเสียงดังเฉย
ขอโทษก็จบครับผมจบผมยอมจบไม่เป็นไรขอโทษเสร็จก็จบนะครับ
ได้ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนพี่ใหญ่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำเย็นน้ำเย็น ถือไว้ให้ถือไว้
ผมมีอยู่แล้ว
ครับผม
เอาเพราะว่าอะไรพี่อ่ะ
มาถึงพี่ไปคุยกับน้องคนนั้นแล้วเขามาเอ้ยคุณอะไรมาคุยอะไรไปเอ้ยอะไรประมาณเนี้ยปฏิกิริยาไม่ดี
ไม่เป็นไรแต่ว่าก็รู้ได้เลยเขาไม่ได้
ผมไม่ได้คุยกับเขาสักหน่อยนึงผมคุยกับคนนั้น
ๆครับครับ
ไม่เป็นไรขอโทษแล้วพี่
อืม
ขอโทษก็จบไม่เป็นไรผมจอมจบอยู่แล้วไม่เป็นไร
ครับ
ผมเข้ามาถ่ายผมมาดูการทำงานของพวกคุณเฉยๆ
ครับผม
ผมไม่ได้มารบกวนแต่อย่างใดใช่ไหมพี่
ครับพี่ครับ
ผู้พี่ทำงานทำไปเลยครับไม่เป็นไรทำถูกต้องทำไปเลยผมไม่ได้ขัดขวางอยู่แล้ว
ครับผม
การแต่พวกผมเข้ามาดูการทำงานของพวกคุณคุณต้องต้อนรับผมสักนิดหนึ่งก็ยังสวัสดีครับมีอะไรผมรับอะไรก็ว่าไปดิใช่ไหมพี่
ครับพี่
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมไม่ได้รบกวนพวกคุณเลย
ครับ
นะครับ
ครับพี่
โอเคพี่ผมโอเคครับไม่เป็นไรผมโอเคผมก็นี่ไม่เป็นไรครับพี่โอเคครับผม
โทษลูกน้องแทนลูกน้องผมนะพี่แกเป็นคนเสียงดังงี้แหละพี่ไม่มีอะไรหรอก
ครับผมได้ครับยศอะไรครับเมื่อกี้นี้ยศอะไรฮะ
นะ
ยศเขายศอะไรฮะ
ดาบ
ดาบใช่ไหมฮะ ครับผมโอเคครับพี่ไม่เป็นไร
อ่าแกเสียงดังไปหน่อยพี่สไตล์คนใต้
ครับผม ครับครับครับ ขึ้นเสียงผมไม่กลัวหรอกจะบอกให้นะผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ ครับพี่
นะครับ ผมก็มีศักดิ์ศรีผมเป็นประชาชนผมมีศักดิ์ศรีเท่ากับพวกคุณนั่นแหละพวกคุณเป็นข้าราชการใส่ชุดข้าราชการมีศักดิ์ศรีผมก็มีศักดิ์ศรีผมเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับผม
อย่าทำให้เป็นประเด็นนะครับผมมาดูดีๆนะฮะผมมานี่ดีๆอย่าเป็นประเด็นกับผม
ครับ
ครับผมโอเคพี่ผมไม่ได้ว่าพี่นะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าพี่
<laughs> มีอะไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ครับผม ถ้าเป็นประเด็นกับผมผมนี่ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม อะไรพี่โทษแทนลูกน้องผมไม่นะพี่นะ
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอเคครับทำงานต่อเลยครับพี่ครับอันนี้จะเก็บแล้วใช่ไหมครับอ๋อเก็บพอดี
อ๋อ ครับพี่หมดเวลาพอดีพี่
โอเคครับโอเคครับพี่
เอาเครื่องดื่มอะไรไหมพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมพอดีผมเตรียมมาแล้วนี่ผมมีของผมมาแล้วโอเคพี่
อ๋อ
อาหารนะ
แต่จะไปไหนต่อเนี่ยพี่หรือว่าไง
ก็คงจะกลับบ้านครับอันนี้แหละครับผม
บ้านพอดีนะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
วันนี้ผมก็มาจากทางนู้น มาจากสายสองกะว่าจะวิ่งเข้าเมือง
อืม
ไปหาเงินหาทองสักหน่อยนึง
อืม
มาเจอพวกพี่ตั้งตรงนี้ก็เดี๋ยวแวะเข้ามาคุยหน่อยนึงอะไรเงี้ยเขามาเยี่ยมเยียนกันมาพูดคุยกันใช่ไหม
อ๋ อ อ่าครับผม
ก็เป็นเรื่องปกติของเราที่เราต้องนี่กันอยู่แล้ว
ใช่ ก็คุยกันอยู่แล้วอ่าใช่
ต้องคุยกันอยู่แล้วใช่ครับพี่ <laughs> พี่อย่างเงี้ยพี่โอเคอย่างเงี้ยพี่โอเค
<laughs>
ผมนี่ด้วย
มีอะไรหรอกพี่คุยกันได้โอ้โหพวกเดียวกันคุยกันได้มีปัญหาเออ
<laughs> ครับผมครับผม ครับครับครับผม โอเคครับทุกคนก็ไม่มีประเด็นอะไรแล้วครับก็คือว่าเนาะเขาก็เองก็ขอโทษขอโพยผมโอเคผมก็ยอมจบนะครับไม่เป็นไรก็จบให้เขาไป ก็จะ ผมเองไม่ได้ติดใจอะไรครับผมก็คือว่ามันเราแค่มาดูการทำงาน นะฮะเราแค่ไม่ได้มาเจตนาจะมารบกวนเขาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พอดีเขาตั้งมา2 ชั่วโมงแล้วเขากำลังจะเก็บด่านแล้วพวกผมก็อาจจะมาช้าสักนิดนึงก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะฮะ เก็บด่านแล้วครับผมโอเคครับก็ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ด่านตรวจจุดตรวจเนี่ยถามว่าสำคัญครับผมมันต้องมีจะไม่มีเลยก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าการมีก็ต้องปฏิบัติให้มันถูกต้องแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ ผมไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้มารบกวนนะครับผม โอเคนะครับ คุณป้อมประนอมก็มาอีกคนนึงนะโอเค ครับผม นะครับ โอเคครับก็ มีใครอยากจะถามอะไรถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับผมตอนนี้ตามเจ้าหน้าที่ยังอยู่ อยากจะถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผมเดี๋ยวผมให้เวลา2 นาทีนะอยากจะถามได้เลยนะครับ นะฮะ โอเคถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับถ้างั้นผมขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนะทางเจ้าหน้าที่ก็ทำงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะ โอเคครับก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับผมขอให้ ท่านประสบความสำเร็จนะฮะ ครับผมนี่ครับโอเคครับผม ทางทีมงานเราก็มีมาหลายคนนะมีป้อมมนอมเล็กโพอ่อง พี่วินัยนึกมั่นนะครับผมก็โอเคครับผมมา พอดีเรา มาเจอด่านเราก็ส่งกันนะฮะว่าจะมาลงกันไหมมาดูกันไหมอะไรเงี้ย โอเคครับขออนุญาตปิดไลฟ์เลยเท่านี้ครับผมสวัสดีนะครับ